สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ChangStyle นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ท่าเล่นหน้าท้อง 3 ท่าที่ผมเล่นประจำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับหน้าท้องก่อนนะครับ ตามทฤษฎีหรือว่าตามหนังสือเนี่ยเขาจะบอกว่าหน้าท้องเนี่ยมีทั้งหมดมัดเดียวนะครับ ก็คือตรงกลางนี้นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราจะเล่นเนี่ยครับ เราควรจะเล่นให้มันครบทุกมุมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีท่าเล่น3ท่าใช่ไหมครับ ก็จะมีท้องบน ท้องล่างแล้วก็ท้องข้าง อย่างละ1มัดนะครับ อย่างละ1ท่านะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามีท่าอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็จะมีเสื่อโยคะนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีเสื่อโยคะนะครับ ก็เตรียมเป็นพวกผ้าขนหนูก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเล่นกับพื้นแข็งๆเนี่ยเดี๋ยวจะปวดหลังเอานะครับ ท่าแรกนะครับ ท้องบนนะครับ คือท่าคันนะครับ ถ้าเกิดใครเคยเห็นท่าแบบนี้นะครับ ที่ขึ้นมาสุดแบบนี้ ท่าแบบที่เราเรียนตอนวิชาพละตอนเด็กครับ ท่านี้ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยโดนท้องนะครับเล่นแล้วเดี๋ยวจะปวดหลัง ท่านี้นะครับ ท่าคั้น โดยส่วนตัวผมชอบ เอามือวางที่หน้าขานะครับ แล้วก็ให้เราเหมือน ทำการเอื้อมมือเนี่ยขึ้นมาแตะที่หัวเข่านะครับ มุมมันจะขึ้นแค่นี้นิดเดียวนะครับ หลัง จะยกขึ้นจากพื้นเล็กน้อยนะครับ ขึ้นแบบนี้แล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง อย่าขึ้นเร็วอย่างนี้นะครับ เล่นช้าๆหน่อย ก็ ส่วนเรื่องมือนะครับที่ผมให้เอามือวางที่ขาเนี่ยเพราะ เพื่อที่จะลดการเมื่อยคอนะครับ บางคนเวลาเล่นคันเนี่ยชอบยกตัวขึ้นมาแล้วเหมือนพยักคอนะครับ จะทำให้ปวดคอ เพราะงั้นก็ ให้เปลี่ยนเป็นเหมือนการใช้มือเนี่ยออกแรงเอื้อมขึ้นมาแทนนะครับ อันนี้เป็นท่าแรกนะครับ ท้องบนนะครับ ท่าที่2จะเป็นท้องล่างนะครับ ท้องล่างให้เรานึกไว้เลยว่ามันคือการเตะขาขึ้นมานะครับ ท่านี้ผมได้เทคนิคท่าเล่นมาจากพี่หัวไข่นะครับ เป็นท่าที่คนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับ เป็นท่าที่ง่าย ทำอย่างนี้นะครับ นอนนะครับ เอามือวางที่ข้างๆตัวอย่างนี้ ขายืดตึงไปเลยนะครับ เราจะเริ่มจากการเตะขาขึ้นมาทีละข้างนะครับ เตะซ้าย เตะขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเอาขาซ้ายลง ซ้ายแล้วก็ขวา ลงถึงพื้นไปเลยนะครับ พอเล่นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ท่านี้เป็นท่าที่2นะครับท้องล่างนะครับ ต่อไปท่าที่3นะครับจะเป็นท้องด้านข้างนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นท่านี้หรือว่าไม่ค่อยได้เล่นท้องข้างนะครับก็ เรียกว่ามันเป็นส่วนที่ ทำให้ท้องเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านี้นะครับก็จะเริ่มจากการนอนตะแคงนะครับเราจะใช้ ใต้แขนท้องแขนเนี่ยครับวางกับพื้นนะครับ เราจะไม่เอาศอกวางที่พื้นนี้นะครับ ท้องแขนวาง ขาด้านล่างเหยียบตึงนะครับขาด้านบนยกขึ้นมาแบบนี้ ส่วนมือที่อยู่ข้างบนนะครับ จับประมาณช่วงหูนะครับแล้วก็ยกตัวขึ้นมาเหมือนให้เราเอาศอกเนี่ย สับลงมาตรงช่วงกระเป๋าตังค์นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเล่นนะครับให้เราใช้เหมือน แขนด้านล่างเนี่ยออกแรงดันตัวขึ้นมานิดนึงนะครับ ท้องข้างเนี่ยเราจะเล่นซ้ายและขวานะครับ สำหรับทุกท่านะครับ สำหรับมือใหม่อาจจะเล่น 10 ทีก่อนก็ได้นะครับ10 ที 4 เซตหรือถ้าเกิดเริ่มเล่นมาสักพักแล้วนะครับก็ 15-20 ที ต่อ 1 เซตได้เลยนะครับทุกท่าเล่น 3-4 เซตนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นท่าเล่นท้องที่ผมเล่นเป็นประจำ3ท่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ChangStyle ด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นในเรื่องของอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ